สรุปเป็นเด็กผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ผู้ชาย
จริงเหรอ
ชายครับ
อืม เด็กผู้ชายแต่ว่าเขาไม่ชอบตัดผม
หน้าเหมือนผู้หญิง เหรอ
จ้ะ
อ๋อเขาบอกเขาไว้ผมยาวแล้วเขาสวย
ใช่
คุณ
มาละ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูก่อนก็ให้ดูก่อน
บายบายแล้วพอแล้วบายบายแล้วอืม โอเคเก็บแล้วนะมาเดี๋ยวแม่จัดการให้
กว่าจะโตเนาะ ปั้มกันอยู่นั่นแหละ กินข้าวอาบน้ำตัดผม
เอายืนมาเดี๋ยวแม่ปัดให้ อ่าเป็นผู้ชายแล้ว
ว้าว
ว้าวเป็นผู้ชายแล้ว
แม่เปลี่ยนให้
เมื่อกี้มาเหมือนเด็กผู้หญิงเลย
อืม เปลี่ยนเลยเหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้ออืม
โอ้โห มาเดี๋ยวแม่ถอดออกให้มา มือขึ้นมาอืม
ทาแป้งอะไรไม่คัน
อายกจักรแล้ขึ้น
ผู้ป่วย
<laughs>
อันนี้ตาตีตาตีตี ท่าอยู่
ปักกล้วยแล้วลูกไปพี่นะลูก
ดูท่าอยู่
เอาตัดผมยังไงหน้าดูเหมือนผู้
มันเย็นมากเลยเนี่ย
หญิงมากเลยเหรอ ตัดยังไงหน้าเป็นผู้หญิงเฉยเลย ทำไมทรงนี้ไม่เป็นผู้ชายอ่ะ
ท่าอยู่
เอ้า ทำไมทรงนี้ไม่เป็นผู้ชายเหรอลูก ตัดไปตัดมาก็ไม่เป็นผู้ชายเหมือนเดิมแย่แล้วล่ะ
อยู่
เอ้า เร็วลูก
ทาแป้งให้เขา
เอาเอาเดี๋ยวยกมือที จะตัดให้เป็นผู้ชายสักหน่อยยังไม่เป็นผู้ชายอีกเหรอเนี่ย
นิ้วตัดผมก่อน
แย่ เออใช่แล้วลูก
ไปแล้ว
มี วิธีปัดไหมคะ
เฮ้ย
ไม่มีแบบ
ไม่มีเลยเหรอคะ
อันนี้ผม
ไม่มีเอาผ้าได้ไหมผ้านี่ก็ได้ หมดแล้วแหละ
โอเค เงินเงินขึ้น
อ่ายกจักรแล้ขึ้น หล่อแล้ว